ก็โลหะมันก็ไหลไม่ดีหรอกครับ มันเหมือนหยดน้ำใบบัว ถึงมีร่องเดือยสี่ทิศมันก็ไหลแน่ไปก็จริง แต่ว่ามันก็เข้าไม่หมด ผมก็เลยใช้วิธีนี้ เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ใช้วิธีเลย ไหนว่าเห็นเรือ เอ้ยอยู่ไกลหน่อย เดี๋ยวโดนไฟ โอ้สัตว์ยังผ่อนไม่หมดเลย โอเคครับ เนี่ย ก็เลยใช้วิธีบดไปด้วยตอนมันเหลวๆ โอ้เข้าไม่เต็มเลยเดี๋ยวหลอมใหม่อีก <laughs> เนี่ยมันดีอย่างเงี้ยเลย หลอมใหม่อะเนี่ยมันถึงจะแนบเลยผมใช้ ตัวเบ้าบดไปด้วยอะ บล็อกพังแล้วบล็อกเริ่มพังแล้ว นะครับ เอาอีกทีนึง อยากให้มันแบนที่สุด ขอสักพักครับ อย่างวิธีเนี้ย <laughs> ใช้วิธีที่ผมเองบดเข้าไปด้วยใช้เบ้าเนี่ย เบ้าหลอมทองเนี่ยบดไปด้วยตอนมันเหลวๆโอเคครับเป็น <laughs> เป็นสูตรเพี้ยนๆของครูโน้ตนะเด็กๆ <laughs> โอเคไม่งั้นมันคง เหมือนหยดน้ำใบบัวไหมคงไม่ได้รายละเอียด แบบพวกเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้หรอกนะ เราไปใช้ดูนะ เดี๋ยวจะลองทำพิมพ์ประกบ หยอดพิมพ์ประกบด้วยเหมือนกัน แนวตั้งดิ่งไง โอเคครับ ลองหลายๆวิธี <laughs> เราเป็นมือใหม่ ไปแล้ว